เอาครับผมสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปที่เคารพรักครับผมลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรผ้าพี่ผ้าน้อง มาอยู่ให้หน้างานหน้าคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับพี่น้อง สำหรับสายพันธุ์ข้าวนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเขาจะมาเว่าจากันนะครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์ครับผมมาแรงที่สุดนะครับในบรรดาข้าวเหนียวนาปีนะครับเนาะส่วนทางด้านนี้ครับซ้ายมือ เป็นข้าวเจ้านาปีนะครับที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นั่นก็คือข้าวหอมสยามครับพี่น้องครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับมีโอกาสนะครับมาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรนะครับกับบ่าวเอกอธิวัฒน์นะครับแฮปปี้การเกษตรสาขาภูพานเนาะ สีมาเบิงแปลงนะครับของ แฮปปี้การเกษตรนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมยังคลิปก่อนที่ผ่านมาพอให้พี่น้องพอได้เห็นนะครับสำหรับแปลงนี้เนาะเอาก่อนสิไปบอกจ๋าเพิ่นนะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ว่าเบิ่งกันนะครับสำหรับลักษณะรวงข้าวนะครับของหอมสยามครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยรวงใหญ่รวงยาวครับพี่น้องครับนี่ เรานอกจากนั้นนี่โอ้ยดกอาจจะจ่อล่อหันครับผมนี่เนาะ เอาบัดที่นี่นะครับเฮากาสิมาเว้าจานะครับ กับเจ้าของที่นานะครับสวัสดีครับไอ้ดมครับผมโอ้ยรูปรอคือเขาไอ้ดม
ครับสวัสดีครับ
สำหรับตอนนี้เป็นไหนพ่อได้เกี่ยวไปตอนนี้
มันก็ ภายในอาทิตย์นี้มันต้องได้เกี่ยวแล้วครับ
ภายในอาทิตย์นี้เนาะได้เกี่ยวเนาะ
ครับ
บานี้ให้ไอ้ดมเศร้าให้พี่น้องป้องไปได้เบิ้งแน่เนี่ยครับผมนี่
เบิ่งโลดครับ
เบิ้งเบิ้งครับบ่าวเอกเจ้าเบิ้งซอยกันนี่
งามคัก
อ้อ
เจ้าบอกน้ำก็ได้เด้อบ่าวเอกเนาะ
ครับครับ
งามคักปันยังเนาะเบิ้งเนี่ย
โอ้งามงามครับ
ครับ ลักษณะของต้นนี่เป็นจังไงเพียงแอวเบิ้ง
นี่
เออเพียงแอวบ่บ่บ่ถึงแอวจ้อย
เพียงแอว โอเค
คือใบทงนี่เพียงแอวแต่ว่านี่ที่แถว
ห่วงนี่อยู่แถว
อืม
หน้าท้อง
หน้าท้องหน้าท้องนี่เนาะ
อืม
ประมาณเมตรยี่สิบเนาะครับอาจารย์
เออ เออเออแมนแมน
<laughs>
ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบเซน บาทที่นี่เท่าใดก่อพื้นที่เฮานี่ ในการเฮ็ดนี่
อยู่นี่ อยู่นี่สองไร่ทั้งพูดอีกสามไร่เดี๋ยวไปจังไปเบิ่ง
โอ้จังไปเบิ่งกันเนาะแต่ว่าเบิ่งแปลงนี่ซะก่อนเนาะ
ครับ
เอาเอาย่างให้พี่น้องป้องปลายได้เบิ่งกันนะครับผม สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้บ่าวเอก มาเบิ่งน้ำกันนี่ ปาดเบิ่งบ่นี่เจ้า นี่เป็นตาสอนให้ ปาดเบิ่งเบิ่งเออเออ บุ้ยคือดกคักแท้ ทีคักปันยังเป็นหน้าหยังครับหน้าดำตินี่
หน้าดำครับดำมือดำมือ
โอ้ ดำมือเอา
อืมดำมือ
ปาดเบิ่งห่วงใหญ่ห่วงยาวครับพี่น้องครับนี่เบิ่งนี่
ใกล้เหลืองแล้วยังมีเม็ดเขียวอยู่
มีเม็ดเขียวอยู่ แต่ว่าอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เด้ได้เกี่ยวที่
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับนี่เราบอกว่าดำกีบสองกีบผลปรากฏว่านี่ นี่ ในกอหนึ่งนี่เป็นสิบสิบกัวเนาะ ไอ้ดม
ครับสิบกว่า
เออ โอ้ยเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย เป็นตาสอนให้เนาะมึงไง เราภาคภูมิใจในผลงานของเล่าเนาะ สำหรับตอนนี้นี่นี่มาเบิ้งตรงนี้ยังคักครับพี่น้องครับไปบุ้ยเบิ้งไง ตัวนี้เนาะ
แน่นอนแน่นอน
เอาท้ายสุดสำหรับคลิปนะครับใน ข้าวหอมสยามแปลงที่หนึ่งครับพี่น้องครับเหลือไปตั้งไหนกันเป็นตาสอนเนาะสามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไรเฝ้าติดต่อมาโดยด่วน มีจำนวนจำกัดนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมพร้อมกับสามหนุ่มสามจังหวัดนะครับผม บ่าวเอกอธิวัฒน์
สกลนครครับ
ฮะสกลนครเนาะ
โรงทานครับ มาไกล
เออนุ่มอุดม
สองวันรวดแล้วครับ
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเอาบ่าวตุก
ร้อยเอ็ด เมืองสารคาม
อยู่แฮปปี้การเกษตรมหาสารคามครับ
มาสารคามเนาะเอาโอเคสามมุมสามมุมเนาะ
ครับน้ำก็ต้องเพราะน้ำเยอะ
สำหรับมือนี้มาเป็นกำลังใจให้กับ แปลงแฮปปี้การเกษตรสาขาร้อยเอ็ดนะครับผมเอาสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณสามหนุ่มครับผม
ครับ
ครับ
คร
สวัสดี
ครับ
ับครับ
ครับ
ครับ
ผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยเป็นตาสอนให้ครับพี่น้องครับนี่ป๊าดข้าวหอมสยามครับผม